สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะวิดีโอนี้นะคะ เป็นเพียง อ่าทางช่องนะเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอนะคะ สูตรคำนวณนะคะ ประกอบการพิจารณาไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นะคะ นะฮะ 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 เมื่อวานน่ะรวย แต่วันนี้ไม่รู้นะทุกคน เมื่อวานน่ะรวยไปแล้วนะ แต่วันนี้ไม่รู้นะฮะ คราวนี้ก็อาจารย์เดาคือเก่าล่ะจ้า แปดศูนย์ นะฮะ อันนี้ที่สำคัญนะฮะทุกคน ดูดูดู แปดศูนย์สาม ศูนย์สามนะฮะ อืม แล้วก็สามสี่นะทุกคน ต้องวินนะ นี่ ได้ไหม สามตัวคุณแล้ว แล้วก็ แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ นี่ ศูนย์สี่ตรงนี้นะคะ เก้าห้าบ่มีเนาะ อืม สองสามค่ะ หนึ่งเก้าบ่มีนะ นี่นะทุกคน อ่ะรวย จบปิ้งค่ะ จบปิ้งปิ้งเลยนะ จบปิ้งปิ้งเลยนะคะ ก็คือจะประมาณนี้แหละทุกคน อืม นะ อืม มารอบต่อไปกันเลยนะฮะ รอบต่อไป ใครอยากได้แนวทางไวนะคะทุกคน คือแล้วก็ได้หุ้นได้อะไรนะคะ อยู่ในกลุ่มนะคะ ทุกคนแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ทุกคนนะ อ่า ทางช่องก็สุดความสามารถแล้วค่ะ ประมาณนี้ <laughs> แอดไลน์มาเด้อ แอดไลน์มาเด้อ นี่นะ มารอบต่อไปกันเลยนะ ใครอยู่ในกลุ่มก็จะได้ใบไปแล้วนะ แต่สำหรับอยู่นอกกลุ่มก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะว่างนะคะทุกคน ช่วงนี้แก้วแบบมาลงแนวทางให้แบบว่าช้ามากนะ จริงๆแต่ก่อนเร็วมาก บ่ายสองบ่ายแล้วนะแก้วลงแล้ว แต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ได้ลงไวๆนะ ทำอะไรเลยไหม ทำแบบว่า ลงแนวทางแบบเอาสังคมเฉยๆอะ ไม่ได้จริงจังอะไรนะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดอ่ะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดอ่ะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะจ๊ะ ลุ้นไทยทุกคน สี่ห้าสองหนึ่ง มามาจึงใดเนาะ อืม ไทยไม่ได้ลงในนี้เลยนะ มีสองเก้าก็ต้องมีสองหกนะคะทุกคน เลขจำพวกเนี้ยชอบมานะ แต่ที่จริงได้ศูนย์อยู่แล้ว แต่ว่าอยากเจาะให้เฉยๆนะ ไม่ได้คิดอย่างจริงจังจริงใจ อืม อืม ดูที่สีนะ อันนี้อีกสีใหม่ ที่จริงอยากอยากได้สีฟ้านะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อปากกาสีฟ้ามา หา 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 หาไปซื้อกัน มีใครใจดีช่วยซื้อปากกาไหม ถ้าแบบสีฟ้ามันจะดู ดูชัดกว่าสีน้ำเงินนะ จริง อยากได้สีฟ้า แต่ว่าไม่เป็นไร ช่างมัน ตา ตาดีก็แล้ว ง่วงนอนอีกแล้วพี่น้อง โอ้วันนี้ลุ้นศูนย์กับหนึ่งก็พอแล้ว มันต้องมาสักคุณนะนะคะ นี่ อ่ะ ดูเอานะคะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะฮะเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกวาซาน หิวข้าวแล้ว ต้องไปกินข้าวก่อน แล้วค่อยมาลงแนวทางรอบดึกให้นะคะทุกคน แก้วชอบไปลาวนะ ลาวรอบดึก ได้อยู่นะคะทุกคน วันนี้จะมาซ่อมอะไรวะจำไม่ได้ละ อ่ะนี่นี่นี่ดูดูนะฮะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดจ้ะ อันนี้ก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ นะนะนะทุกคน แก้วก็นะ อืม นี่แหละนี่เนี่ย ขีดเส้นใต้ก็คือเน้นนะคะทุกคนนะ อันนี้หนูไม่รู้จะจับอะไรให้นะทุกคนก็วินเอานะแต่นี่มองจากสายตาก็คือหนึ่งสองเจ็ดแล้วก็ หนึ่งศูนย์ห้านี่เลยค่ะคือมองจากสายตานะ เออหนึ่งสามศูนย์ก็ดีเหมือนกันเนาะทุกคนไว้สันไดเบิ่งก่อนเด้อ สิได้แล้ว ไม่ได้ หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามห้าก็ได้เด้ หนึ่งสี่ห้าเจ็ด อ่ะ ทุกคน นะนะนะประมาณนี้เลยค่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิง วินนะเด้อ ไปศูนย์หนึ่งค่ะ ทั้งสี่สี่นอยเนี่ยจะต้องมีศูนย์มีหนึ่งสักนอยแล้วนะอ่ะ <laughs> ขอให้โชคดีนะคะทุกคน